สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ดาบสองคมเจาะลึกแท็กติกสล็อตที่เปลี่ยนโมซาลาห์ จากพระเจ้าสู่จุดอ่อนเกมรับหงส์แดง หลังความพ่ายแพ้3นัดติดต่อกันนะครับบรรยากาศในแอนฟิลด์เริ่มเต็มไปด้วยคำถาม และสปอตไลท์ดวงใหญ่ที่สุดกำลังส่องไปที่โมเมดซาลาห์ ที่แม้จะยังเป็นเครื่องจักรถล่มประตูแต่บทบาทในเกมรับของเขากำลังกลายเป็นส้นเท้าของอาคิลิสที่คู่แข่งระดับท็อปจ้องจะขย่ำอิสรภาพราคาสูงที่แนวรับต้องจ่าย ปฏิเสธไม่ได้ว่าการที่อาร์เน สล็อตมอบใบอนุญาตให้ซาลาห์ลอยสูงโดยไม่ต้องพะวงกับเกมรับคือแท็กติกที่สร้างดาวยิงระดับโลกคนนี้ขึ้นมาแต่ในวันที่ทีมกำลังเปราะบางอิสรภาพนี้กำลังย้อนกลับมาทิ่มแทงทีมอย่างเจ็บปวด ผลลัพธ์คือแบ็คขวาของทีมไม่ว่าจะเป็นเจมี่ฟิมปงหรือคอนเนอร์บาร์ลี่ ต่างถูกทิ้งให้เผชิญกับชะตากรรมลุมกินโต๊ะแบบ2-1 ซ้ำแล้วซ้ำเล่าและมันถูกเปิดโปงอย่างหมดเปลือกในเกมที่พ่ายต่อเชลซี 1-2 เมื่อประตูชัยของคู่แข่งมาจากพื้นที่ว่างมหาศาลฝั่งขวาของลิเวอร์พูล ตัวเลขฟ้องชัด 39% ของการเข้าทำทั้งหมดของเชลซีพุ่งเป้ามาที่จุดนี้ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดว่าจุดอ่อนนี้ได้ถูกค้นพบแล้ว ไม่ใช่แค่ซาลาห์แต่คือระบบที่กำลังรวน อย่างไรก็ตามการจะโยกความผิดให้กับซาลาห์เพียงคนเดียวอาจไม่ยุติธรรมเพราะรอยร้าวที่แท้จริงอยู่ที่ระบบการซ้อนเกมรับที่อยู่ข้างหลังเขาต่างหาก มิดฟิลด์ด้านขวาอย่างไรอัน กราเฟนแบร์กหรืออเล็กซิส แม็กลิสเตอร์มักจะเคลื่อนที่มาช่วยปิดพื้นที่ริมเส้น ช้าไปหนึ่งจังหวะเสมอการขยับตัวที่ช้านี้ไม่เพียงแต่ช่วยแบ็คขวาไม่ได้แต่ยังสร้างหลุมดำขนาดใหญ่ขึ้นบริเวณหน้าแผงหลังเปิดพื้นที่ให้คู่แข่งเจาะเข้าทำในโซนอันตรายได้อย่างง่ายดาย นี่คือแทคติกที่อาจมองไม่เห็นปัญหาเมื่อเจอกับทีมเล็กแต่สำหรับทีมระดับท็อปพวกเขาพร้อมจะลงโทษความไม่สมดุลนี้ทันที ความอลหม่านสัญญาณอันตรายที่สุดสิ่งที่น่ากังวลกว่าผลการแข่งขันคือการสูญเสียการควบคุมลิเวอร์พูลในชั่วโมงนี้ดูเร่งรีบไร้ระเบียบและอลหม่าน โดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมกับเชลซีซึ่งแตกต่างจากทีมของสล็อตในฤดูกาลก่อนที่เคยนิ่งและเยือกเย็นกว่านี้มาก แน่นอนว่ายังมีปัจจัยอื่นๆทั้งผู้เล่นใหม่ที่ต้องปรับตัวและแข้งหลักที่สภาพร่างกายยังไม่เต็มร้อยแต่มาตรฐานการเล่นที่ตกลงไปคือสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุด ทางออกกลับสู่ความนิ่งไม่ใช่ตื่นตระหนก แม้จะยังอยู่ในช่วงวิกฤตศรัทธาแต่สถานการณ์ยังไม่ถึงขั้นเลวร้ายลิเวอร์พูลยังตามหลังจากฝูงเพียง1คะแนนเท่านั้นภารกิจของสล็อตไม่ใช่แค่การรื้อระบบใหม่แต่คือการปลุกความเยือกเย็นและความอดทนกลับคืนมาสู่ทีมอีกครั้งพวกเขาต้องกลับมาควบคุมจังหวะของเกมให้ได้ไม่ใช่ปล่อยให้เกมไหลไปตามความสะใจของคู่แข่ง ความเข้าใจกันระหว่างซาร่าและแบ็คขวาคนใหม่คือสิ่งที่ต้องใช้เวลาสร้าง แต่ก็ต้องเร่งปรับจูนโดยด่วนที่สุด สรุปคือยังไม่ถึงเวลาต้องกดปุ่มตื่นตระหนกแต่หากไม่รีบอุดรอยรั่วนี้เส้นทางการลุ้นแชมป์ของหงส์แดงอาจจบลงเร็วกว่าที่คิด เก้าอี้เริ่มร้อนกูรูดังสับเละสล็อตคำพูดเหลวไหลสิ้นดีหลังหงแพ้3นัดรวดชี้หมดเวลาอ้างมรดกคอปมรสุมลูกใหญ่กำลังก่อตัวเหนือแอนฟิลด์อาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลกำลังตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักหน่วงหลังพาทีมพ่ายแพ้3นัดติดต่อกันในทุกรายการแถมยังเป็นการเสียประตูในช่วงท้ายเกมซึ่ง2ครั้งทำให้ฐานะแชมป์เก่าเริ่มสั่นคลอนและคำพูดหลังเกมของเขาก็กำลังกลายเป็นเชื้อไฟที่ลุกลามอย่างรวดเร็ว จอร์แดนซัดเดือดหยุดพูดจาเหลวไหลได้แล้ว ล่าสุดไซมอนจอร์แดนกูรูฝีปากกล้าได้มาเปิดฉากถล่มอาร์เนอ สล็อตอย่างไม่ไว้หน้าผ่านรายการของทอล์กสปอร์ตหลังจากที่กุนซือชาวดัตช์ให้สัมภาษณ์ว่าความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะความแตกต่างเพียงเล็กน้อยจอร์แดนสวนกลับทันทีว่าผมฟังเขาพูดแล้วมันช่างเป็นอะไรที่เหลวไหลสิ้นดีเขาบอกว่าเกมที่แพ้ทั้งกาลาตาสลายพาเลซและเชลซีทีมของเขาเล่นเหนือกว่าเหรอ ความเป็นจริงคือลิเวอร์พูลเกือบโดนคริสตัลพาเลซนำ 4-0 ด้วยซ้ำ พวกเขาโดนถล่มยับต่างหาก กูรูดังยังตอกย้ำถึงประเด็นที่เจ็บแสบที่สุดว่าตอนนี้มันเป็นทีมของเขา 100% แล้ว เขาเป็นคนที่ซื้อนักเตะเหล่านี้เข้ามาเอง จะมาอ้างมรดกคอปไม่ได้อีกต่อไปคำชื่นชมทั้งหมดที่เขาได้รับเมื่อปีก่อนมันจบแล้วจากนี้ทุกสายตาจับจ้องมาที่เขาแต่เพียงผู้เดียว เปอร์ตีร่วมผสมโรงมันคือข้ออ้างชัดๆไม่เพียงเท่านั้นเอ็มมานูเอล เปอร์ตีอดีตตำนานทีมชาติฝรั่งเศสที่ร่วมรายการอยู่ด้วยก็ออกมาผสมโรงวิจารณ์คำให้สัมภาษณ์ของสล็อตที่พยายามอ้างว่านักเตะใหม่ยังต้องใช้เวลาปรับตัวเปอร์ตีกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่านักเตะใหม่เหรอนี่มันก็คือข้ออ้างของเขาดีๆนี่เองเพื่อใช้อธิบายว่าทำไมตอนนี้ทีมอาร์เซนอลถึงแซงหน้าขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงไปแล้ว ช่วงเมื่อเบรกทีมชาติครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนเส้นตายสำหรับอาร์เนอ สล็อตที่ต้องเร่งแก้ไขข้อบกพร่องและค้นหาสูตรสำเร็จโดยด่วนเพราะตอนนี้คำแก้ตัวทุกอย่างได้หมดลงแล้ว แฉสื่อจอมปั่นแกรี่ เนวิลรอดพ้นวิกฤตไล่ออกหลังถูกสร้างเรื่องเหยียดชาติสุดฉาว สันทึกวงการสื่ออังกฤษนะครับเมื่อเมลออนไลน์สำนักข่าวชื่อดังจุดไฟดราม่าครั้งใหญ่พาดหัวข่าวสุดอันตรายกล่าวหาแกรี่ เนวิลกูรูลูกหนังฝีปากกล้าของสกายสปอร์ตว่ากำลังจะถูกไล่ออกโทษฐานเหยียดเชื้อชาติจนเกิดกระแสเรียกร้องให้บอยคอตสถานีแต่งานนี้โดนจับโป๊ะเต็มๆว่าเป็นเพียงแค่การปั่นเรื่องเพื่อเรียกยอดคลิกอย่างน่าละอาย จับโป๊ะ3คำลวงเบื้องหลังพาดหัวข่าวสุดอื้อฉาวบรรดานักวิจารณ์สื่อก็ได้ออกมาชำแหละการทำงานของเมลออนไลน์ที่รับประเด็น และพบว่าพาดหัวข่าวดังกล่าวบิดเบือนความจริงอย่างสิ้นเชิง ยัดเยียดคำว่าเหยียดชาติตลอดการให้สัมภาษณ์เนวิลไม่เคยใช้คำว่าเหยียดเชื้อชาติหรือคำที่มีความหมายใกล้เคียงแม้แต่คำเดียวแต่สื่อกลับจงใจใส่คำรุนแรงนี้เข้าไปในพาดหัวเพื่อสร้างความแตกตื่นและเรียกทัวร์ให้มาลงที่เนวิล ตัดต่อบริบทเรื่องธงชาติสื่อพาดหัวว่าเนวิลฉีกธงยูเนียนแจ็คทิ้งโดยจงใจลืมบอก ข้อเท็จจริงสำคัญว่ามันคือธงที่อยู่ในเขตก่อสร้างของเขาเองไม่ใช่การบุกรุกไปทำลายทรัพย์สินสาธารณะอย่างที่พยายามชี้นำ กระแสบอยคอตที่ไม่มีจริงจากพาดหัวที่ดูว่าแฟนบอลทั้งประเทศขู่ยกเลิกสมาชิกสกายสปอร์ตเมื่อตรวจสอบเนื้อหากลับกลายเป็นเรื่องของแฟนบอลนิรนามเพียงคนเดียวที่ขู่ยกเลิกและที่สำคัญคือไม่มีการอ้างอิงคำพูดใดๆมายืนยันเลยแม้แต่น้อย บทสรุปเรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงขยะสื่อ ที่สร้างขึ้นจากความว่างเปล่าแกรี่ เนวิลไม่ได้กำลังจะถูกไล่ออกและยังคงทำหน้าที่นักวิเคราะห์ฝีปากกล้าต่อไปอย่างแน่นอน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกเปิดแฟ้มพาดหัวข่าวสุดปั่นประจำสัปดาห์ กรณีของแกรี่ เนวิลเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็งนี่คือตัวอย่างอื่นๆที่แสดงเห็นว่าสื่อกีฬาสร้างดราม่าเรื่องธรรมดาได้อย่างไร ประเด็นฮาแลนด์สับแหลกแท็กติกเบรนฟอร์ดความจริงดาวยิงแมนซิตี้แค่เปรียบสไตล์การเล่นของเบรนฟอร์ดกับสโต๊กซิตี้ยุคทุ่มไกลของรอรี่ดีแลบซึ่งเป็นการวิเคราะห์แท็กติกแบบเห็นภาพไม่ใช่การดูถูกแม้แต่น้อย ประเด็นลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงเรื่องเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนความจริงไม่ใช่การตัดสัญญาหรือข่าวใหญ่ใดๆทั้งสิ้นแต่เป็นแค่การที่แกรี่ ลินิเกอร์กับเจมี่ เรดแนปเห็นตรงกันในรายการว่าเทรนต์คือผู้เล่นคนสำคัญของทีมแค่นั้นเอง ประเด็นลุยส์ ดิอาซส่งสารที่ชัดเจนถึงลิเวอร์พูล ความจริงสารที่ว่านี้ก็คือดิอาซยิง2ประตูให้กับบาเยิร์นมิวนิกในเกมลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์หรือส่งข้อความใดๆเลยที่เกี่ยวกับทีมเก่าเลยนะฮะ สล็อตโดนสับเละกูรูชี้การตัดสินใจสุดงงดรอปข้างเบอร์หนึ่งคือต้นเหตุพาทีมดิ่งเหว สถานการณ์ในแอนฟิลด์กำลังร้อนระอุความพ่ายแพ้ต่อเชลซี 2-1 ไม่ใช่แค่การเสีย3แต้มแต่มันคือฟางสุดท้ายที่ทำให้เกิดวิกฤตศรัทธาในตัวของอาร์เนอ สล็อตหลังพาทีมหงแดงดิ่งเหวพ่าย3นัดรวดในทุกรายการบรรดากูรูและแฟนบอลพุ่งเป้าไปที่การจัดทัพอันน่าพิศวงของเขาซึ่งถูกมองว่าเป็นต้นเหตุสำคัญของฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ในสัปดาห์นี้ ESPN Sport นะครับชำแหละยับทำไมถึงดรอปเอเกติเก้ จากกุนซือจอมเทคนิคผู้พาทีมคว้าแชมป์ลีกเมื่อฤดูกาลก่อนตอนนี้อาร์เนอ สล็อตกำลังถูกตั้งคำถามอย่างหนักถึงการตัดสินใจที่สวนทางกับฟอร์มการเล่นของลูกทีม สไตล์การเล่นที่เคยดุดันกลายเป็นเกมบาสเกตบอลที่เปิดเกมแลกอย่างไร้ทิศทาง และที่เลวร้ายที่สุดคือการเลือกผู้เล่นที่ค้านสายตาทั่วโลก ประเด็นที่ถูกวิจารณ์หนักที่สุดจนแทบจะเป็นไปไม่ได้คือการดรอปฮูโกเอเกติเก้ยอดกองหน้าที่ฟอร์มดีและสร้างสรรค์ที่สุดของทีมในชั่วโมงนี้แล้วส่งอเล็กซานเดอร์อิซักลงสนามแทนในเกมสำคัญ เคกเบอร์รี่นะครับกูรูชื่อดังแห่ง ESPN Sport ถึงกับทนไม่ไหวออกมาวิจารณ์การตัดสินใจนี้อย่างเผ็ดร้อนชี้ว่าอาร์เนอ สล็อตกำลังทำลายทีมของตัวเองด้วยการดรอปผู้เล่นที่ดีที่สุด แผงมิดฟิลด์ของพวกเขามันใช้ไม่ได้เลยแล้วคุณยังกล้าดรอปซูเปอร์สตาร์ของคุณในเกมที่ใหญ่ที่สุดของเกมหนึ่ง ผมรู้ว่าพวกเขาจ่ายเงินมหาศาลเพื่ออิซักแต่ณเวลานี้ผู้เล่นที่ดีที่สุดของคุณคือฮูโกเอเกติเก้ไม่ใช่อิซักคุณต้องส่งคนที่เก่งที่สุดลงสนามซึ่งเอเกติเก้กำลังท็อปฟอร์มดังนั้นการตัดสินใจของสล็อตในครั้งนี้มันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อและงุนงงอย่างแท้จริง แผงหลังสุดรั่วชะตากรรมของเคอร์เกชกับโรโบ ไม่ใช่แค่เกมรุกที่น่าปวดหัวแต่เกมรับของลิเวอร์พูลก็เข้าขั้นหายนะการเสียประตูง่ายกลายเป็นภาพชินตาโดยเฉพาะฟอร์มของมิลอสเคอร์เกสแบ็กซ้ายค่าตัวแพงที่ยังหาทางเข้าระบบของสล็อตไม่เจอ จนสูญเสียความมั่นใจไปอย่างสิ้นเชิง เบอร์รี่ชี้ว่าถึงเวลาแล้วที่สล็อตจะต้องยอมรับความเป็นจริงแล้วส่งแอนดรูโรเบอร์สันกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงโดยด่วน เคอร์เกสเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกที่พวกเขาดึงเข้ามาแต่ตอนนี้เขาหลงทางและฟอร์มตกไปหมดแล้วผมคิดว่าเขาต้องถูกดรอปสถานเดียวเพื่อให้แอนดี้โรเบอร์สันกลับมาสู่ทีมตอนนี้แผงหลังทั้งแผงมันไม่ลงตัวเลย อย่างไรก็ตามในการที่สล็อตยังคงเชื่อมั่นในตัวของเคอร์เกสประกอบกับมีข่าวลือว่าโรโบอาจมีปัญหาบาดเจ็บเล็กน้อยทำให้แฟนบอลอาจจะต้องทนดูแผงหลังที่พร้อมจะเสียประตูต่อไปอีกสักพัก ความกดดันที่ถาโถมใส่อาร์เนอ สล็อตยังหนักหน่วงเขาจะหาทางแก้ไขสูตรสำเร็จของทีมได้ทันเวลา ก่อนที่สถานการณ์จะเลวร้ายไปกว่านี้ได้หรือไม่ สะเทือนแอนฟิลด์นะครับเมื่ออลองโซสั่งมาดริดพร้อมฉกเวียตหลังฟอร์มบู หงแดงแพ้3นัดรวด เกิดอะไรขึ้นที่แอนฟิลด์ท่ามกลางวิกฤตฟอร์มการเล่นและผลงานที่ดิ่งเหวล่าสุดมีข่าวลือสุดช็อกสะพัดจากสเปนว่า ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดกำลังจับตาสถานการณ์ของฟลอเรียนเวียตเพลย์เมเกอร์ค่าตัว116 ล้านปอนด์ยังไม่กระพริบตาหลังเจ้าตัวยังไม่สามารถระเบิดฟอร์มเก่งกับลิเวอร์พูลได้ แผนดึงอดีตศิษย์รักของอลอนโซ แหล่งข่าวใหญ่อย่างดิเวนซ่าเซนทันรายงานมาว่าเบื้องหลังการจับตาครั้งนี้คือชาบีอลอนโซกุนซือเรอัลมาดริดและอดีตเจ้านายเก่าของเวียตสมัยคุมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนั่นเอง ที่ได้กระซิบบอร์ดบริหารให้จับตาดูฟอร์มของยอดแข้งชาวเยอรมันรายนี้เป็นพิเศษ โดยพร้อมจะเปิดปฏิบัติการทันทีหากมีสัญญาณว่าลิเวอร์พูลเริ่มลังเลและพิจารณาปล่อยตัวเขาออกจากทีม จากฟอร์มสวยหรูสู่ความเงียบงัน เวียตเปิดตัวกับหงแดงได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจด้วยการทำแอสซิสต์ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์แต่หลังจากนั้นกราฟผลงานกลับดิ่งลงอย่างน่าใจหายเขากลายเป็นนักเตะที่หายไปจากเกมตลอด9นัดในลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยที่ยังทำประตูและแอสซิสต์เพิ่มไม่ได้เลยสวนทางกับโอกาสที่ทีมสร้างสรรค์ได้มากมาย สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปอีกเมื่อลิเวอร์พูลต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้3นัดติดต่อกันในทุกรายการโดยล่าสุดก็คือการบุกไปพ่ายให้กับคู่ปรับตลอดกาลอย่างเชลซี 2-1 ทำให้ทีมหลุดจากตำแหน่งจ่าฝูงก่อนพักเบรกทีมชาติซึ่งในเกมนั้นเวียตก็ยังคงเริ่มต้นบนมานั่งสำรอง สล็อตปกป้องทีมท่ามกลางความกดดัน หลังความพ่ายแพ้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ อาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ของทีมถูกสื่อยิงคำถามถึงความสมดุลของทีมที่ดูเหมือนจะหายไปหลังการทุ่มเงินมหาศาลในช่วงซัมเมอร์ ผมคิดว่ามันไม่สมจริงเลยที่จะคาดหวังว่าทีมคุณภาพอย่างเชลซีจะไม่สามารถเจาะแนวเพรสซิ่งของเราได้เลยสล็อตชี้แจงเรามาเยือนพวกเขาโดยที่อาจคิดว่ามีโอกาสเพราะพวกเขามีตัวเจ็บเยอะ แต่ท้ายที่สุดตัวทดลองของพวกเขาก็ยังสร้างความแตกต่างได้เช่นเดียวกันกับที่เราก็เจาะแนวเพรสซิ่งของพวกเขาได้เช่นกัน แต่ตอนนี้ยังไม่มีวี่แววว่าลิเวอร์พูลคิดจะปล่อยเพนไปงามชาวเยอรมันรายนี้ออกจากทีมแต่การที่สโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างเรอัลมาดริดกำลังอ้าแขนรออยู่ข้างสนามคือแรงกดดันมหาศาลที่หงแดงไม่อาจเพิกเฉยได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว อิซักปลุกใจ The Kop ลั่นวาจาจากแอนฟิลด์อย่าหมดศรัทธา หงแดงพร้อมทะยานกลับสู่จุดสูงสุด ท่ามกลางมรสุมคำถามและความกดดันที่ถาโถมเข้าใส่แอนฟิลด์อเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าคนใหม่ของลิเวอร์พูลได้ออกมาส่งสารถึงแฟนบอลทั่วโลกยืนยันหนักแน่นนะครับว่าศรัทธาภายในทีมยังคงเต็มเปี่ยมและนี่คือคำมั่นสัญญาว่าหงแดงจะกลับมาพังงาดในฟอร์มที่ดีที่สุดอีกครั้งอย่างแน่นอนวิกฤตการณ์และความเชื่อมั่นแม้จะเกาะอยู่ในอันดับที่2ของตารางแต่เบื้องหลังคือฟอร์มการเล่นที่ยังกระท่อนกระแท่น การพ่ายแพ้3นัดรวดในทุกรายการเปรียบเสมือนพายุที่ซัดเข้าใส่ทีมอย่างจัง ทำให้เกิดคำถามมากมายถึงทิศทางและแทคติกของทีมยุคใหม่ อย่างไรก็ตามอเล็กซานเดอร์ อิซักยืนกรานว่านี่ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นเพียงแค่บททดสอบ ผมคิดว่าศรัทธาที่เรามีอยู่นั้นเต็มเปี่ยมครับดาวยิงชาวสวีเดนกล่าวอย่างหนักแน่นทีมนี้เคยพิสูจน์มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนว่าเรากลับมาได้เสมอมันอาจไม่ง่ายแต่การทำงานหนักและใส่ใจในทุกรายละเอียดจะนำพาเรากลับไปสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดเราทุกคนเชื่อมั่นในสิ่งนั้น เบื้องหลังฟอร์มที่ยังไม่ลงตัวการออกสตาร์ทฤดูกาล 2025-36 ไม่ใช่เรื่องง่ายลิเวอร์พูลต้องเจอและต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ทั้งการผ่าตัดทีมในช่วงซัมเมอร์และที่สำคัญที่สุดก็คือสภาพจิตใจของนักเตะที่ยังคงต่อสู้กับความรู้สึกหลังการสูญเสียครั้งใหญ่ของดิโก้โจตา เมื่อ3 เดือนก่อน ปัญหาการเพรสซิ่งที่เคยเป็นจุดแข็งดูจะลดทอนประสิทธิภาพลงไป ท่ามกลางความท้าทายเหล่านี้อิซักยืนยันว่าเขาและเพื่อนร่วมทีมพร้อมแล้วที่จะสู้ผมทำงานหนักเพื่อกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองให้ได้และผมก็ตื่นเต้นกับฤดูกาลที่เราอยู่ข้างหน้ามากๆเราจะพัฒนาขึ้นไปทีละเกมทีละเกมเพื่อไปถึงเป้าหมายที่วางเอาไว้ ในเวลานี้สิ่งที่หงแดงและแฟนบอลต้องการมากที่สุดอาจไม่ใช่แค่แทคติกที่สมบูรณ์แบบแต่คือเวลาและความเข้าใจซึ่งคำพูดที่เต็มเปี่ยมด้วยความเชื่อมั่นของอิซักคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการจุดประกายให้ทีมกลับมาทะยานไปข้างหน้าอีกครั้งนะฮะ เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม นี่คือสำคัญลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 7 ตุลาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ